SMM TV Sports and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 ภูมิใจเสนอ ค้างคาวไฟสุโขทัย FC ทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคเหนือ ที่ลงแข่งไปแล้วทั้งสิ้น 11 นัด ชนะเพียงแค่ 1 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 8 เกมด้วยกัน ซึ่งแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน 6 เกม ชนะ 1 แพ้ถึง 5 ส่วนผลงานในการออกไปเล่นเป็นทีมเยือน 5 เกมยังไม่เคยชนะใคร เสมอ 2 เกม และแพ้ 3 เกมรั้งอยู่ในอันดับบ๊วยของตารางในโซนภาคเหนืออยู่ในขณะนี้ ความพร้อมล่าสุดของทีมสุโขทัย FC สมบูรณ์ดี ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใด แต่มีปัญหาของทีมในตอนนี้เป็นเรื่องของตัวผู้เล่นที่ประสบการณ์ในการเล่นอาชีพน้อยเกินไป ซึ่งต้องรอในเลกที่ 2 เพื่อเพิ่มเติมตัวผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาช่วยทีม โดยในตอนนี้อาจารย์เชิดศักดิ์ชัยบุตรเฮดโค้ชของทีมได้มอบหน้าที่ให้กับอาจารย์ชำนาญสุขันภักดี และอาจารย์สุบินเสมอใจ ผู้ช่วยโค้ชดูแลทีมอยู่ โดยอาจารย์เชิดศักดิ์ขึ้นไปรับตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีม และจะกลับมารับหน้าที่ใหม่อีกครั้งในเลกที่ 2 พร้อมกับโฉมหน้าทีมใหม่ โดยในช่วงนี้ต้องประคองทีมไปก่อน เพื่อให้จบเลกแรก ซึ่งปัญหาหลักก็คือการจบสกอร์ของทีมเช่นเดิม สำหรับ 5 เกมล่าสุดของทีมสุโขทัย FC นั้น แฟนคลับคงไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นัก เพราะแพ้รวดมา 5 เกม เก็บแต้มไม่ได้เลย ซึ่งคงต้องยอมรับสภาพ โดยแฟนคลับของทีมค้างคาวไฟส่วนใหญ่มีความเข้าใจทีมดี เพราะจากหลาย ๆ เกมที่ผ่านมา แม้ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้าน ยังคงมีแฟนคลับตัวจริงติดตามเชียร์ให้กำลังใจทีม และนักเตะอยู่เสมอ ซึ่งคงต้องใช้เวลาสักระยะ เพราะเด็กชุดนี้เป็นเด็กท้องถิ่นทั้งหมด เป็นนโยบายของทีมตั้งแต่ต้น คงต้องรอดูในเลกที่ 2 ครับ ว่าการปรับตัวผู้เล่นครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ในนัดนี้ครับ SMM TV จะยิงสัญญาณสดให้ชมกัน เป็นคู่ระหว่างม้าคะนองศึกแพร่ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 4 ของตารางในโซนภาคเหนือ จะโคจรมาพบกับค้างคาวไฟสุโขทัย FC ทีมในอันดับที่ 17 ของตาราง ใครจะเป็นผู้คว้าชัยชนะ ติดตามรับชมได้ตั้งแต่เวลา 17:30 น.สำหรับวันนี้รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อน ดูฟุตบอลให้มีความสุข เพราะตอนนี้ต้องช่วยให้กำลังใจนักเตะและคนทำทีมกันต่อไปครับ ฟุตบอลไทยจะได้เจริญก้าวหน้ากันอย่างต่อเนื่องครับ สวัสดี